สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ วันนี้จะพามาชมเจ้า M6040 นะครับ ทำงานหน้าฝนครับ หน้าฝนก็มีงานทำแบบนี้แหละพี่น้องงานตัวเองนะครับไม่ใช่งานรับจ้างครับ เพราะว่างานรับจ้าง ไม่มีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เป็น เขาปลูกหมดแล้วนะครับพี่น้องส่วนใหญ่ครับ วันนี้ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศ M6040 ให้พี่น้องได้ดูครับรถเสียหนึ่งครับคันนี้ ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ นี่แหละครับกับหน้างานเช่าที่ครับ16 ไร่นะพี่น้องที่แปลงนี้ครับ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูโอ้ดินทรายนะพี่น้องดินสวยมากเลย หน้าฝนก็พอมีคลิปให้พี่น้องได้ดูแล้วครับ กับเจ้า M6040 นะครับรถ 4,000 กว่าชั่วโมงครับ รถเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะพี่น้อง เป็นดินทรายครับ ก็จะไม่เน้นความสวยนะพี่น้อง เน้นเข้าลึกอย่างเดียวครับ ไถเตรียมดินไว้นะครับ เพื่อไว้ปลูกมันนะพี่น้อง จะไปตัดท่อนพันธุ์มันมาปลูกแล้วนะครับ อันนี้ก็ไถเตรียมดินไว้ครับ อีกสักครู่ก็จะได้ปลูกแล้วนะครับอันนี้ก็ไถเตรียมดินไว้เรื่อยๆครับ ไถเตรียมดินไว้ครับ เป็นงานตัวเองนะพี่น้อง เจ้า M6040 4 สูบเทอร์โบครับ เดิมๆครับไม่ได้ปรับแต่งอะไรครับ นี่แหละพี่น้องผมการันตีให้ว่า รุ่น M6040 นี่ทนนะ ตามที่ผมติดตามรถคันนี้ครับ เป็นรถที่ทนทานและ ตอบโจทย์ดีนะพี่น้อง รถ3 ปีมีแต่ซิน ด้านหลังเท่านั้นแหละครับที่รั่วครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ เป็นรถที่ใช้งานดีนะ เป็นผาน6ใบ24นะพี่น้อง วันนี้ก็ทำงานตัวเองนะครับ ไถขึ้นเนินนะพี่น้องเนินสูงครับดูดิครับ แต่ว่าถ้าถามตัวผมว่า ถ้ารับจ้างก็350หมดแล้วนะพี่น้อง พี่น้องก็คอมเมนต์มาใต้คลิปหลายท่านอยู่ครับ ว่าบางพื้นที่ยังได้แค่220 230ครับ ถ้าแบบนั้นแล้วครับถ้าแบบนั้นบ้านผมไม่ไถเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มค่าน้ำมันหรอกครับ ถ้าได้แค่200นิดๆ300นี่ผมยังว่าไม่คุ้มเลยครับ ขนาด350บ้านผมก็ ยัง เรียกทำเลยครับเป็นบางคันครับบางคันเขาก็ไม่ไถนะครับ เขาก็เรียกดูว่าหน้างาน จะลำบากไหมถ้าลำบากเขาก็ไม่ไถนะพี่น้อง ขนาดราคา350นะครับ เขายังเรียกหน้างานเลยครับ แต่ว่าอันนี้ก็ทำงานตัวเองนะพี่น้อง มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับสำหรับหน้างานนี้ครับ ผมว่าจะไปเก็บ ภาพบรรยากาศตอนรถติดหล่มให้พี่น้องได้ดูไม่รู้ว่าจะทันไหมครับ ก็โทรมาบอกเมื่อสักครู่นี้ครับว่ารถติดหล่มครับ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศรถ M6040 ของเสียหนึ่งนะพี่น้อง อีก3 ปีก็เป็นไทยแล้วนะครับ ก็ รถแต่ละคันนี่ไม่ใช่ธรรมดานะพี่น้องราคาเป็นล้านนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับ งวดแต่ละคัน ก่อนจะจบนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับลำบากมากๆนะครับรถแต่ละคัน ถ้าไม่มีงานทำพี่น้องไม่ต้องคิดจะออกหรอกครับ ถ้าไม่มีงานตัวเองรองรับไม่ต้องคิดว่าจะออกนะครับ เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นค่างวดที่แพงแล้วก็ลำบากด้วยนะครับ โอ้เข้าดีนะพี่น้อง เป็นดินทรายผสมหินลูกรังนะครับ แต่ว่าฝั่งบนที่ไถไปก็เป็นดินทรายนะพี่น้อง นี่แหละครับ เสียหนึ่งนี่รถคันนี้รถของเสียหนึ่งนี่ คันนี้นี่ เช่าที่เป็นร้อยไร่เลยนะพี่น้อง ถึงอยู่รอดนะครับถึงอยู่รอดปลอดภัยแต่ละปีครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับถ้าคิดว่าจะออกมา เอามารับจ้างเฉยๆอย่าคิดนะครับมันไม่รอดจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเอามาใช้ในงานตัวเองแบบนี้แล้วก็รับจ้างเสริมเล็กๆน้อยๆไปก็ พออยู่ได้พี่น้องพออยู่ได้ พอไปได้นะครับ ก็พอไปได้มีงานทำแล้วก็ พอไปได้ครับสวยหรูดีครับ สำหรับอาชีพรถไถก็ถือว่าพอกินพอใช้นะพี่น้อง ถ้าท่านเอามาใช้ในงานตัวเองแล้วก็รับจ้างเสริมเล็กๆน้อยๆก็พออยู่ได้นะครับ ก็เป็นอาชีพอีกแบบหนึ่งแล้วครับที่ไม่ค่อยลำบากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าผมจะแนะนำถ้าเป็นอาชีพรถไถแบบนี้ จะอยู่รอดปลอดภัยและมีเงินใช้ตลอดก็ดันดินนะพี่น้อง ดันดินอย่างเดียวครับ เพราะว่าดันดินนี่เราไม่ได้ซีเรียสนะพี่น้องเราดันเยอะก็ได้เยอะดันน้อยก็ได้น้อยครับแต่ว่ามีงานทำทุกวันนะครับ งานเกี่ยวกับพวกรถขุดงานหลวงใหญ่ๆต่างๆครับ ก็อยู่ได้นะครับสำหรับอาชีพรถไถครับ แต่ว่าถ้าเราจะมาใช้ในงานตัวเองก็ทำไร่เยอะๆครับ ก็อยู่รอดปลอดภัยแล้วครับ เอาใจช่วยสำหรับ อาชีพรถไถเดียวกันครับหลายๆท่านครับ เอาใจช่วยครับ ให้ส่งงวดรอดปลอดภัยทุกท่านนะครับ เอาใจช่วยทุกท่านแล้วครับ ผมก็เห็นถามเข้ามาหลายท่านอยู่นะครับ ทำไมผมถึงซื้อฟอร์ดเพลาเดียว ก็ฟอร์ดเพลาเดียวก็บอกได้คำเดียวนะครับ ต้นทุนน้อยครับ และก็ไม่มีงวดย่อยด้วยครับไม่มีงวดย่อยไม่มีงวดรายปีด้วยครับก็อยู่รอดปลอดภัยครับ แต่ว่าถ้าเป็นคูโบต้านี่ ท่านต้องหาให้ได้นะครับปีละ120,000ครับ ปีละ120,000นะครับไม่ใช่ธรรมดาครับ อย่างน้อยๆครับและมีงวดย่อยด้วยนะครับ ฟอร์ดก็เป็นรถที่ ใช้ในงานดีนะครับฟอร์ดก็แข็งดีครับแต่ว่าลงทุนน้อยครับ ก็ถามว่าได้ซื้อฟอร์ดมาได้ซ่อมไหมก็มีปรับแต่งเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าถ้าซื้อคูโบต้าแบบนี้ก็จบนะพี่น้อง เติมแต่น้ำมันขับอย่างเดียวครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวและกรองด้วยครับจบเลย แปลงด้านข้างเสียหนึ่งก็มายกล่องไว้นะครับนี่นะครับ ที่ผมมาถ่ายวันนั้นครับ ก็ปลูกมันเต็มหมดแล้วนะครับ ด้านนี้ก็ไถครับไถเตรียมดินไว้แล้วก็จะปลูกต่อครับ ผมเห็น FC คอมเมนต์อยู่ครับทำไมยกล่องไม่ไถครับ วันนั้นก็รีบนะพี่น้องเลยไม่ได้ไถครับยกล่องเอาเลยครับ วันนี้ก็ติดกันก็เลยไถนะพี่น้องไถก่อนครับ พี่น้องดูดิมันเป็นเนินสูงนะครับนี่ น้ำไหลลงมาก็เป็นร่องน้ำเลยนะครับนี่ครับ เป็นร่องน้ำเลยนะครับไม่มีหน้าดินเลยนะครับได้ดันดินลงมาใส่ครับ นี่แหละครับหน้าฝนก็มีคลิปให้พี่น้องได้ดูก็ถือว่า เป็น คลิปที่ดีนะครับเพราะว่าหน้าฝนนี้ หาคลิปดูยากนะครับ บอกตรงๆเลยครับหาคลิปถ่ายยากครับ เพราะว่าบ้านผมนี่รถไถส่วนใหญ่ก็จอดหมดแล้วนะพี่น้อง คันนี้คันของเสียหนึ่งก็พอมีให้พี่น้องได้ดูครับ ถามว่ารถเสียมืดมีงานไหมก็จอดยาวนะพี่น้อง จอดยาวเลยครับ สำหรับรถเสียมืดนะครับ แต่ว่าคันนี้ เช่าที่เยอะนะพี่น้อง คูโบต้าคันนี้เช่าที่100 กว่าไร่ครับ พอทำแปลงนี้เสร็จก็ไปทำแปลงนั้นพอทำแปลงนั้นเสร็จก็มาทำแปลงนี้ครับ สลับหมุนเวียนกันไปครับแปลงละ10 ไร่ แปลงละ15 ไร่อย่างนี้ครับ อย่างแปลงนี้ก็16 ไร่ครับสลับกันไปครับ ผมก็เลย พอมีคลิปให้พี่น้องได้ดูครับเพราะว่าสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปครับ ก็กราบขอบพระคุณทั้งในเพจทั้งใน YouTube นะครับที่ติดตาม ผมครับกดติดตามให้ผมครับ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ให้กำลังใจกันตลอดเรื่อยมาครับ ผมก็พยายามสรรหาคลิปดีๆให้พี่น้องได้ดูแล้วครับ แนวทางอันไหนดีอันไหนไม่ดีก็เล่าสู่กันฟังครับ ไม่ว่าจะเสนอแต่ด้านดีนะครับ ด้านไม่ดีเราก็ต้องพูดให้กันฟังด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะ ออกเลยออกเลยออกอย่างเดียวครับไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ว่าออกมาอย่างเดียวเดี๋ยวก็สูงงวดไม่รอดก็ ต้องเสนอด้านที่เสียด้วยนะครับด้านที่ดีด้วยครับด้านดีก็เล่าให้ฟังครับด้านไม่ดีก็ เสนอเล็กๆน้อยๆครับปะปนผสมกันไปครับ ด้าน นี่แหละครับที่แปลงนี้ก็ติดกันนะครับเสียหนึ่งก็เช่าครับ แปลงนี้ก็ มันเป็นร่องมันเก่านะพี่น้อง ปลูกนี้ไม่ได้ผลผลิตนะครับไม่เกิดเลยครับ ก็เลยไถทิ้งปลูกใหม่ครับ อ้าวคลิปนี้ก็จะยาวไปแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทั้งในเพจทั้งใน YouTube ครับก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ